โอ้โห นี่มันตุ๊กตาที่เขาฮิตๆกันนี่นา ที่มีชื่อว่าอะไรนะ อ๋อ ลาบูบู แถมเรายังจะต้องสุ่มสีที่จะได้อีก น่าสนใจดีฮะ ชักจะอยากได้แล้วสิ นี่แก
ฮะมีอะไรอ่ะ
รู้จักลาบูบูที่เขาฮิตๆกันป้า ฉันอยากได้อ่ะ เย็นนี้หลังเลิกเรียนเราไปซื้อกันมา ลาบูบูงั้นเหรอ ฉันก็รู้จักอยู่หรอกนะแต่ว่าราคามันแรงมากไม่ใช่หรือไง ฉันไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นที่จะไปซื้อหรอกนะแต่ถ้าแกจะไปฉันก็ไปเป็นเพื่อนได้นะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ฉันในฐานะเพื่อนสนิทแก ฉันจะเป็นคนซื้อให้แกเอง <laughs> เป็นไงล่ะดีไหมดีไหม นี่แกจะซื้อให้ฉันจริงเหรอ แต่ตัวหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ แกจะซื้อให้ฉันจริงนี่ แน่นอน ฉันจะซื้อให้แกตัวหนึ่ง ฉันสายเปย์อยู่แล้วนะ <laughs> ฉันดีใจสุดๆไปเลย แกนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยนะ อ้าวอ้าวนักเรียนทุกคนทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ถึงเวลาที่ครูต้องสอนแล้วนะ ไปนั่งที่ได้แล้วจ้า ถ้ายังไม่นั่งที่ เดี๋ยวครูจะทำโทษเลยนะ
เฮ้ย
ทำโทษงั้นเหรอ ไปนั่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะเอาละจ้านักเรียนทุกคน
เอา
วันนี้มาพบกับรายวิชา หน้าที่พลเมืองอีกแล้วนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีนักเรียนคนหนึ่งไม่ฟังที่ครูพูดเลยนะ และตอนนี้เขาก็กำลังนั่งหลับอย่างสบายใจเลย นี่เด็กหญิงไพรินเธอตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าเธอไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงหูผู้ปกครอง เธอก็ต้องตื่นมาตั้งใจฟังที่ครูสอนเดี๋ยวนี้ หนูก็ตื่นแล้วนี่ไงคะครู ครูจะพูดยืดยาวไปทำไมเหรอคะ แต่ถึงหนูตื่นมาหนูก็เรียนไม่รู้เรื่องอยู่ดีเลยค่ะ นอนกับไม่นอนมันแตกต่างกันตรงไหนเลยคะ เธอกล้าดีอย่างไงมาเถียงครูทำผิดยังไม่รู้ตัวอีกหรือไง เธอต้องโดนทำโทษ ฮ่าน่าเบื่อจริงๆเลย เด็กหญิงไพริน เธอต้องยืนตรงนั้นจนกว่าจะหมดคาบ ถ้าครูไม่สั่งให้นั่ง เธอก็ห้ามนั่งเด็ดขาด แกแกดูสิยายนั่นโดนอีกแล้วอะสมน้ำหน้าเนอะ เดี๋ยวแกก็โดนไปอีกคนนึงหรอกนะหยุดพูดได้แล้ว วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องเลิกเรียนสักทีเนาะ ฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่าไหมอะฉันตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ย จะสุ่มได้สีอะไรกันนะ เอิมไปสิไปสิ ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันน่ะ แต่อยากได้ตัว secret มากเลยอะงั้นเรารีบไปกันเถอะนะ <laughs> นี่ไพริน เธอฟังที่ฉันพูดอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่ยายไพริน โอ๊ย น่ารำคาญจริงๆเลยอ่ะ ฉันไม่ได้ฟังที่เธอพูดเลยเข้าใจไหมน่ารำคาญชะมัด อะไรกันน่ะ ไม่ฟังกันเลยงั้นเหรอ นี่แก ร้านนี้สินะที่ขายตุ๊กตาลาบูบูอ่ะ แค่ร้านก็น่ารักแล้วอ่ะ ใช่เลยแก ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ งั้นเรารีบเข้าไปซื้อกันเถอะ นี่นั่นเหรอลาบูบูอ่ะ มีหลายกล่องจังเลยนะ จะเลือกกล่องไหนดีเนี่ย งั้นฉันเลือกกล่องนี้ละกัน แกก็เลือกได้เลยนะ จะเอากล่องไหนล่ะ นั่นสิ ฉันจะเอากล่องไหนดีนะ งั้นฉันเอากล่องตรงกลางแล้วกันนะ เผื่อจะได้ secret ฉันว่าฉันต้องได้ secret แน่ๆเลยอะเรารีบไปจ่ายตังค์กันเถอะ ตื่นเต้นจังเลยอะทั้งหมด สามพัน บาทจ้า รูดบัตรเครดิตนะคะ ขอให้ได้ secret นะจ๊ะ ในที่สุดเราก็ได้มันมานะ คิดว่าจะหมดร้านแล้วซะอีกอะนั่นสิ ฉันก็คิดว่ามันจะหมดร้านแล้วเหมือนกันน่ะ ก็มันฮิตขนาดนั้นนี่นะ ว่าแต่มันมีสีอะไรบ้างนะ นี่ไง ข้างกล่องมีบอกอยู่ด้วย มีสีชมพู สีเขียว สีเทา สีครีม สีฟ้า สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็ secret สีน้ำตาลเข้ม ฉันว่าสีชมพูน่ารักดีนะ ฉันอยากได้สีชมพูอะแล้วแกอยากได้สีอะไรอะฉันน่ะเหรอ แน่นอนว่าต้อง secret อยู่แล้ว งั้นแกะเลยละกันนะ ฮะ อะไรกันนะทำไมฉันได้สีเทาล่ะ ไม่ชอบเลย งั้นฉันแกะของฉันเลยแล้วกันนะ ตื่นเต้นจังเลยอะฮะ secret แก ฉันได้ secret ด้วย <laughs> โห แกเปิดครั้งแรกแกก็ได้ secret เลยเหรอ น่าอิจฉาจัง แลกกับฉันไหมได้สิ ฉันแลกให้ได้ แกเป็นคนซื้อให้นี่นา ฉันเอาสีไหนก็ได้แหละ ฉันล้อเล่น ไม่แลกหรอกนะแกได้ทั้งที <laughs> เดี๋ยวลาบูบูตัวนั้นมันก็จะเป็นของฉันแล้วล่ะ คอยดูได้เลย ฉันว่าพรุ่งนี้ฉันไปซื้อลาบูบูอีกตัวหนึ่งดีกว่า ตัวเดียวมันไม่จุใจเลยเฮ้ยพวกแกนั่นมันลาบูบูหรือเปล่าวะที่เขาฮิตๆกัน
ถ้าเธอแพ้ฉัน เธอต้องรับใช้ฉันไอลี่ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แกไปซื้อกันมาตอนไหนเนี่ย ฉันกับไอรินไปซื้อมาเมื่อวานน่ะ แถมยายไอรินยังสุ่มได้ secret ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดอีกนะ
นี่มันตุ๊กตาที่เขาฮิตๆกันนี่นา พวกเธอไปซื้อมาเหรอ ราคาแพงหรือเปล่าอ่ะ
ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าฉันว่ามันก็น่ารักดี ฉันจะไปซื้อมาอีกกล่องหนึ่งละมองดูอะไรกันนักกันหนา
โอ้โห ฉันก็อยากได้บ้างจังเลย
เฮ้ยทำไมเถอะของใหม่ไปได้ น่ารำคาญจริงๆเลยพวกนั้น ถึงเวลาทำความสะอาดแล้ว ไปกันเถอะ วางลาบูบูไว้คงไม่หายหรอกมั้ง ไม่หายหรอก เพื่อนๆกันทั้งนั้น ใครจะขโมยล่ะ <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้ว เสร็จฉันล่ะ ลาบูบูต้องเป็นของฉัน คงไม่มีใครเข้ามาหรอกนะ ในที่สุดลาบูบูก็เป็นของฉันแล้ว <laughs> รีบกลับก่อนที่ใครจะมาดีกว่า เอ๊ะลาบูบูของฉัน มันหายไป ฉันว่าต้องมีคนขโมยไปแน่เลยอะต้องเป็นคนในห้องเรานี่แหละ <laughs> ลาบูบูของฉัน แกอุตส่าห์ซื้อให้ มันหายไปแล้ว
แก
อย่าร้องไห้ไปเลยนะ งั้นเรารีบไปฟ้องครูกันเถอะ คุณครูคะ มีคนขโมยของของเพื่อนหนูไปค่ะ ในห้องเรียนเลย
งั้นเหรอจ๊ะโดนขโมยของ เดี๋ยวครูจะติดต่อที่ปรึกษาเธอให้นะ เดี๋ยวที่ปรึกษาเธอก็จะเป็นคนดำเนินเรื่องพวกนี้เอง
โอเคค่ะคุณครู ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> ฉันมาพร้อมกับลาบูบูใหม่เป็นยังไงล่ะ แถมยังได้ตัว secret นั่นมันลาบูบูนี่นา
เฮ้ยด้วย
เธอก็ซื้อมาเหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้โห ไพริน เธอได้ตัว secret ด้วยเหรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันเปิดมาฉันก็ได้ตัว secret เลย เปิดครั้งแรกด้วยนะ
โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากได้บ้าง แต่แม่ไม่ให้ซื้อ
ฉันขอลองจับหน่อยได้ไหมอะไม่เคยจับเลยอะไม่ได้ห้ามจับเด็ดขาด ตัวนี้ซื้อมาแพงนะ อะไรล่ะ ไม่จับก็ได้
เอาละจ้า สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูได้รับแจ้งข่าวมาว่า มีคนขโมยของของเพื่อนในห้องเรียน มีใครจะสารภาพไหม ไม่มีงั้นครูจะเปิดกล้องวงจรปิดดู
<laughs> ไม่มีใครอยู่แล้ว เสร็จฉันละลาบูบูต้องเป็นของฉัน รีบกลับก่อนที่ใครจะมาดีกว่า ฮะ นี่เธอ ไพรินเธอเป็นคนเอาไปเหรอ นี่เธอก็ได้ยังไงอะมาเอาของของเพื่อนฉัน อะไรอะตัวนี้ฉันซื้อมานะ ซื้อมาด้วยตังค์ของฉันอะอย่ามาใส่ร้ายกันนะ
เด็กหญิงไพรินหยุดเดี๋ยวนี้ เธอยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอ ครูจะสั่งลงโทษเธอพักการเรียนหนึ่งเดือน
เฮ้ยโถ่เว้ยไม่อยากจะเชื่อเลยเนอะว่ายายนั่นจะขโมยอะเพื่อนห้องเดียวกันแท้ๆที่ฉันเสียใจอะเพราะว่าฉันคิดว่าฉันเป็นคนทำหายเองซะอีก เธอเป็นคนอุตส่าห์ซื้อให้ฉัน ถ้าฉันทำหายเองคงเสียใจแย่เลย ถึงหายไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะฉันก็ซื้อให้แกใหม่ได้นี่ เพราะแกเป็นเพื่อนรักของฉัน <laughs>